โดพี่เน โดพี่เน
เอ้ยเสีย
ไอเสีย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 
พี่หมอครับ
สวัสดีครับพี่เน
เสียเสีย
สวัสดีครับพี่เน
เสียเสียมานี่
ผมไปโดนอะไรมาไม่หัวโล้นนะ
ไปทำมะละกอ
ทำไมไปแพ้แชมพูเหรอ
แพ้ผ้าอ้อม
แล้วผ้าอ้อมใส่หัวทำเพี้ยอะไร
มามันคือห่อไว้ไงห่อคุยแป๊บนึงคุยแป๊บนึงสั้นๆแป๊บเดียว
โอเคโอเค
มีเรื่อง
มีเรื่องแล้วเหรอ
เข้ามาแป๊บเดียวมีแต่เรื่อง
มีวันไหนไม่มีเรื่องบ้างวะ ไง
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียเอ้ยเอ้ยไอ้เฮียโดนฆ่าไอ้เฮียเอ้ยโอ้ยเฮียแล้วเสียนอนโอ้โหผมหายด้วยไอ้เฮียหัวโล้นเลยแพ้แชมพู
จบแล้วไปแขกรับเบอร์ไปบายพวกเรา
ไอ้เฮียผมกูหายไปไหนผมกูหายไปไหนกลายเป็นพศเลยเฮียไอ้เชี่ยไอ้พาโบ
ไอ้บวชมึงอะไอ้บวชมึงอะ
แม่งหลอกกูเข้าไปร้านเทสทูไอ้สัตว์เดินออกไปรู้ตัวทีอยู่ในโบสถ์ไอ้เฮีย
นุตะกัว นุตะกัว
แล้วผมกูจะกลับมายังไงอะ
15 นาที
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
เฮ้ยยังไงภาระ
ยังไงเนี่ยเอ้า
เฮ้ยโอ้โหพี่เน ก้าวร้าวชิบหายโอ้โหเฮียก้าวร้าว เอาแม่งเลย เฮียเอาซี่เอาซี่ เอาอุ้ยเอาอุ้ยโอ้โหโดยงชุนโดยงชุน
โอ้ยออสถีบไม่เอาทรงเลย
ไอ้เชี่ยแม่งมาถึงแม่งใส่กูสวัสดีครับ
ผมไปไหนคะนึกว่าพระนะคะสวัสดีค่ะ
ผมแพ้แชมพูอะครับคุณหมอ
แพ้แชมพูเหรอ ต้องหาคนดูแลผมแล้วล่ะค่ะ
อยากดูแลผมไหมครับ
ไม่ต้องพูด
หมอครับวันนี้ผมล่วงไป4 ครั้งแล้วครับ
ไอ้ผมล่วงนี่หมายถึงว่าผมบนหัวเหรอครับ
ผมล่วงไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
เอาต่อยหมออีกไอ้เหี้ยต่อยหมออีก
ผมยังไม่ได้สักทีเลยครับ
ผมอยู่อะไรนะอะไรไม่ได้สักทีนะ
หมอบอกหมอโดนไป2 ทีแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้ผมก็ยังไม่ได้สักทีเลยครับ
ทุกคนเลยครับ
รอเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกรอผมพี่ขึ้นก่อนได้ไหมอ่ะถ้าไม่อย่างนั้นก็ไอ้เสื้อเหลืองนี่ใครนะไอ้เต้เหรอไอ้แคทแทงไอ้เฮียพาโบสักทีนี่จะได้หัวโล้นเหมือนกันหมดไป โอเคโอเคจบผมล่วงด้วยเอาผมล่วงด้วยเอาผมออกด้วยผมออกด้วย โอเคโอเค <laughs> พาโบก็ผมร่วง
อ้าวโดนเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ยืนเรียงหน้ากระดานให้หน่อยครับ
โอเคหน้าผับหน้าผับหน้าผับไหมหน้าผับไป
สวัสดีค่ะ
หน้าผับหน้าผับมาเอาจริงนะ4 คนยืนรวมๆกันเหมือนแม่งเหมือนทำวัดเช้าเหมือนกันนะโอ้เสียงพี่เนคลิกเมาส์ดังมากเลยจะพังไหมฮะ
ด้วยกิ๊กดู cover พี่อีทอ่ะชาวนาคนหนึ่งมีกระกำยำอ่ะ
<laughs> ชาวนาคนหนึ่งกำกระ ลำพัง
ไม่ใช่
ไปเจองูเห่าขนาดใกล้เคียงอ่ะ
ขนาดใกล้เคียง สายเลยเก็บโดยมาเลี้ยงโดยไม่รู้เหรอว่าอันนั้นกะ หรืองูแพม
ถ้ากดทีละจึ๊กทีละจึ๊กพี่เออนั่นนะ
พี่เน่ครับกดทีละจึก
อุ้ยป้า
เฮ้ยเต้
เต้เต้เต้บวชหน้าไฟหน่อยบวชหน้าไฟเรียบร้อยบวชหน้าไฟ เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอาจริงนะสภาพเรายืนอยู่4คนตอนนี้เหมือนพระหนีมาทำอะไรก็ไม่รู้อะ
พระหนีเที่ยวไง
พระหนีเที่ยวอะ
เสื้อเหมือนเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายอะ
อย่าเห็นแก่ตัว
แยกปวดหัวแยกปวดหัว
มินิฮาร์ทจะเปิดเพลงงานบวชไหม I say ไม่ยัง you say พันเตมายัง
พันเต้
เชีย ไปพวกเราจับมือกันลงนรกเถอะไปมึงไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เหรอวะคืนยัตถาของพิภพอ่ะ ตัวที
ค่ะพี่
ยัตถาวริวหาไง นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก
เสียออสคะมีผู้หญิงเมาค่ะเสียออส
ไหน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 หิ้วดิหิ้วดิ
บ้านเลยค่ะตรงนู้นนะคะ
ไหนอะไหนอะ
ภูด้วยค่ะน่ะ
เมาเหรอครับครับ
หลีหญิงอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องเขาเมาเขาจะอุ้มไม่เฉย
ไม่ใช่อุ้มขึ้นห้องอะไรอีกนะ
อะไรนะ
ฮะ
ไม่ต้องพูด
โอเคครับ
ใช่หัวล้านหมดเลยค่ะ
พอดีว่าแพ้แชมพูครับไปเอาไอ้ที่มันเอาไว้ล้างตอนนั้นมาล้างหัวครับมันหยิบผิดขวดครับ
โอ้โหแล้วตะขวิด
ใช่ใช่ครับอินเทอร์เมทเลยครับพี่มึงศึกมาแต่ว่าเป็นพวกพี่คือออกศึกข้านึกแต่รบแต่รบครับ
เฮ้ย
พี่ก็บวชมาบวชไม่ศึกครับ
อ๋อไม่ศึกเลยฮะ
ไม่ศึกษาธรรมะเลยครับ
อ๋อทำไมไม่ตั้งใจล่ะครับ
เน้นทางอย่างพวกมึงเนี่ยแหละครับเน้นทางอย่างพวกมึงเนี่ยแหละครับ
ธรรมะนี่คือไม่ใช่ธรรมะนะครับผมคือไปทำด้วยกันมะไปทำมะ
นี่ไง
ตอนผมบวชผมทำวัดทุกวันเลยนะ
อ๋อทำวัดนี่คือแบบสวดมนต์เหรอครับ
ทำวัดเสื่อมเสียครับทำวัดเสื่อมเสียครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
วันนี้ยังไม่ได้ฉันเลยนะฮะ
อ๋ออาหารเหรอครับ
ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการนะครับ
โอ้โหไม่ใช่สันทนาที่รักเหรอครับปิดไฟใส่เกียร์ขยมเมียด้วยเกียร์ออโต้ครับ
ขยมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้
ครับผม
น้ำองุ่นไหมคะคุณผู้หญิงขา
มีน้ำกระน้ำกระเจี๊ยบไหมครับไม่เคยฟังเพลงเหรอครับกระเจี๊ยบกลางวันมันเป็นหญิงมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาครับ
กระสือไอ้สัตว์กระสือไอ้สัตว์
โทษทีครับ
เจี๊ยบมานอนนี่
แหมวันนี้มาแบบลิ้นแข็งแรงนะ
โอ้โหเต็มวันนี้นอนเต็มด้วยครับ
อ๋อนอนเต็ม
ครับผม
ทำไมของคุณกู๊ดนี่ผมขึ้นเร็วจังอะ
อ๋อผมใส่ปุ๋ยยูเรียครับ
อ๋อ สูตรอะไรครับเนี่ย
16 16ครับ
อ๋อนึกว่าสูตรรูเตี๋ยวครับ
ว้าย
ว้ายเฮ้ยรถไอ้เหี้ยใครพุ่งมา
อะไรวะเนี่ย
โดนนะคะ
ใจรัก
เชีย speed เลยกว่านรกเอาลงกดหัวเอาลงมากันจรดิเพราะรักจึงยอมไว้จรดิไอสัตว์เอาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไอรีนค่ะ
ไอรีนเหรอครับ
ไอรีนขับรถโดยประเหม่อมากเลยนะครับเมื่อกี้
ประมาทค่ะ
ครับผม
เหมือนเคยได้ยินไอรินกินดาวเนี่ย
อันไอดินครับ
อ๋อโทษทีครับเอ้ยพี่โจนนะพี่โจน
ใจรักใจรักไม่มีใครสนใจเรา
อะไรสะเดาอะไรอะไร
ใจรักจะให้มาดิวเพื่อให้น้ำองุ่นของเราขายได้ดีเอาแค่400แก้วก็ได้
แล้วถ้าน้ำองุ่นไม่พอเอาน้ำเงาะไหม
เงาะไม่ค่อยดีอะไร
ตอนนี้เต็มถังเลยก็มันคิดถึงเธอจังมาเงาะหน่อยแป๊บ
ไม่แล้วประเด็นคือช่องกูมีหลวงพี่ดูอยู่ ถามว่าแขนนี่เขาเป็นพระอุปชาเหรอ
พระอุปชา
ใช่ครับ
เพลงแรกนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักดนตรีคนแรกด้วยนะคะ ทุกคน
เพลงนี้ผมมอบให้น้องชายของผมนะครับ น้องชายหาดนะครับผม เพราะว่าเขา รู้สึกไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับ
อ๋อ มันบ้า
พึ่ง
เดินเสลดรบกวนเดินเสลดก่อนครับเดินเสลดก่อนครับ
เพิ่งรู้เหนื่อยแค่ไหน
เย้ดอ
ใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไป คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
ขอเสียงปรบมือให้เสียออสด้วยค่ะทุกคน
ใจ ฉันบอกได้ไหมว่าคำว่ารัก คือสิ่งใด ฉันยอมแพ้เพราะรักเธอมากไป จะไปพ้นจะเบื่อจะทนจะอืดพระองค์ก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่ต้องรักบางคนด้วยน้ำตาจะไปพ้นจะเบื่อจะทนจะอืดพระองค์มันก็ว่ามาจะไปพ้นมันไม่มีเหตุผลที่ต้องรักบางคน จะไปพ้น ถ้าหากต้องรักบางคน
ไม่พิรุธเต้นแรงมากเลยค่ะ
ด้วยน้ำตา
ตั้งเกินเหรอ
ดีมากๆเลยครับ
ดูจริงมากเลยครับดูจริงมากเลยครับ
ดูจริงนะ
ได้ยินใช่ไหมฮะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ชัดเจ๋วครับชัดเจ๋วครับชัดเจ๋วครับ
ฉันรู้ดีว่าควรรักเธอให้น้อยลง
น่ารักชมเลย
เพราะฝืนไปก็คงเสียใจอยู่อย่างนี้
แข่งโต๊ะหนึ่งครับ
ได้
ทุกคนครับได้ช่วยกันครับว่าอยากจะลืม
เล่นชัวร์
ฉันคงคิดถึงเธอเสมอ
กูดกูดกูดรอบหน้าอย่าส่งให้ร้องนะเละเลยเพื่อนนะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนดูเปรตเลยเมื่อกี้
ชิงเปรตไงคอนเสิร์ตชิงเปรตไง
แกอ๋ออยากฟัง
ไอ้เมื่อวานเนี้ยชายหาดมัน hurt ใช่ป่ะชายหาดมัน hurt ขนมปังแล้วไอ้ตัดก็ hurt ก็เลย
hurt เหรอ
เพิ่งรู้ว่าตัดแม่งชอบชายหาดเว้ย
เฮ้ยเฮียเกมพลิกเหรอ
ใหญ่
ก็คงไม่กล้าพูดเต็มๆอ่ะ
กับลำเสียดึงมันออกมาเหรอ
งานวันนี้หนูขออนุญาตให้มิวสิกแล้วก็พี่ตั๊ดแล้วก็พี่หาดคนละ10,000ฮะ
แล้วเสียไม่ได้บ้างครับจะได้ไม่ได้อะไรจากฮาร์เดสบ้างครับ
พี่อะ
ไม่ได้ครับ
พี่ขอเคียวอรพันธ์ได้ไหมฮะ
มีเคียวห่วยๆสักอันไหมครับ
โหมันไม่ดีซื้อดีๆซื้ออันดีๆมาใช้
เคียวบ้วยได้ไหม
อ๋อเคียวคดเหรอ
เคียวหน่วย
โอ้โหไม่อาบน้ำเลยไม่อาบน้ำเหรอแค่อยากจะรู้ว่าคนที่เธอยืนนั้นฝนตกแล้วเคียวหน่วยไหมเหรอ ไปต่อเลยครับเพลงเคียวยาวฟุ้ยครับ
โอ้โห ยายบะจงยืดออกมุนโฮชิซาโอ
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าไอ้กระบองหงอคงเนี่ยมาเลยครับผมคลองสีถ้วย
วิ่งจังเลยนะครับเนี่ยเสีย
วันนี้นอนเต็มมาเสียบอก
หมอมองห่วงเลยครับนอนมาซ้อมตายเลยเหี้ยเคียวไม่สวยครับ
โอ้โหไม่เป็นไรใช้ได้
เคียวเป็นกลวย
ไอ้เหี้ยกรอบเคียวเคียวโบเด้
มันหมุนเข้าไปยังไงวะนะ
สวรรค์มือเสือไงเพื่อน
ช่วงนี้เหงามากเลยครับเหงาไปเคียวโดดด้วยครับเฮ้ย
สัตว์
อีก10 นาทีอีก10 นาทีจะรีเมืองแล้วอ่ะเอาใส่คำว่าจอนลงไปในเพลงหน่อยไหมให้พี่เนเล่นหน่อยไหม
ใส่คำว่าเงาะไหมคำว่าเงาะหรือจอนง่ายกว่า
จอนง่ายกว่าไปเพราะรักจึงยอมไว้จอนนี่มาแล้ว
อ่ะไปปาโบไป
ไปเดี๋ยวก่อนดิ
เอาเลยไม่ต้องมาเดี๋ยว
ไอ้กูจอนนะเว้ย
I could stay away just to hear you breathing.
กูรู้แล้วทำไมไม่เป็นนักร้อง
เธออยู่บางจอน
เฮ้ย
จอนเรือมาหาจอหาจอ
ไปอย่างนั้นได้ยังไงวะนะ
ไปได้เอา
เรียกจอนได้ไหมแล้วพี่จะให้ค่าขนม15,000หากให้รับไปเลย5,000โทษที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 ครับอยากใส่ Converse ก็ไปเตะหน้าจอนครับ
เตะที่จอนทำไมสงสารจอนมัน
โทษทีครับ
Every night in my job
จะอยู่ในจอทำไมวะ
ควักหัวจอนออกมาเอาออกมาให้ดูเห็นแค่เพียงหลุดไม่พอแพ้มไอ้เหี้ยไอ้ดีว่ะข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปีนึกว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายจอน
โอ้นึกว่าไปไหน
อ้าวโถ่เหี้ยเอ้ยนึกว่าไปไหนแม่มาขายจอนอยู่หน้าปากซอยแต่จอนจะขาดแล้วเอ้ย
มึงก็อย่าไปกันเยอะสิ
บอกช่างเขาบอกช่างดี
ๆที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าจอนแพมแพมแพม
ลูกลังวิ่งลูกลังแล้วบอกให้
มาพาโบมาพาโบมา
จอนจ้าจอน
อุ้ย
คืนนี้ขอนอนบ้านจอน
มาเลยขอกันเองมาเลยมาเลยขอกันเองตายตายจดหมายผิดจอน
จอนนั่นเป็นของพี่
จอนนั่นเป็นของพี่ปะโถเอ้ยแต่หนวดอันนี้นั่นเป็นของใครแพม
เฮ้ยมีอันนี้แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนวะจอนและจอนและจอนนี่จอนและจอนและจอนนี่
โอ้โห
แฟนหรือยัง
อ๋อนี่มาตรงๆเลยเหรอ
งั้นไปต่อเลยสักเวนี้ติงนางนางตังนิงชักกับจอน
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอจอนแพม
ไม่เคยตัดสั้นใช่ไหม
ลมบอจอนลมบอจอนโอ้ย แอบมองจอนอยู่นะจ๊ะแต่จอนไม่รู้บ้างเลยเงียบเงียบอย่ารังแกคนที่ไม่มีจอน ความปวดร้าวที่อยู่ในจอน ทนและฝืนกับมันไว้ข้างใน ภาพจอนยังชัดเจน
นี่มีนี่เหนื่อยมาให้คนดีมีพี่เป็นจอ
ไอ้เหี้ยอันนี้ก็ดีนะเก่งจริงๆเลยนะจอนแค่เนี้ย ไอ้เย้ย
ต้องจอนทิมหูต้องจอนทิมหูทิมไปในรูอย่ารู้ผู้จะรู้ว่ามัน
โอ้โห
นี่บางละจอนบางละจอนบางละ
ทะเลสีดำไม่ใช่นั่นจอนอ๋อไอสัตว์ลอยน้ำอยู่เหรอขี่จอนอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยพาจอนมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้จอนมีใจครับผมจอนเล็กๆมันเจ็บลึกๆหรอ
คำถามเดียวเลยนะครับพี่
อะไร
จอนมันเป็นใครครับพี่
ไม่รู้อะ
จอนจะทำตามสัญญา
โอ้โหเยี่ยวงแตก
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
กูไม่เชื่อมึงหรอกจอน
โอ้จันโอจอน
อ้าวเรียบร้อยจอนโอชา โอ้ยตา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 ย